สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ การงานค่อนข้างดีมาก ใครที่ทำเกี่ยวกับต่างประเทศ ขายของออนไลน์ โลจิสติก การขนส่งเดินทาง หรืองานเกี่ยวกับสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ ขอให้คุณโฟกัสการทำงานให้ดีนะคะ ให้ทำงานอย่างมุ่งมั่นให้เต็มที่ คิดวิเคราะห์ หาหนทางพัฒนางานให้ดีขึ้นทุกวัน สิ่งที่ตั้งใจไว้จะเป็นจริงขึ้นมาได้อย่างแน่นอนค่ะ การเงิน ดวงการเงินตกตำแหน่งที่ไม่ค่อยดี มีความฝืดเคือง มีความยากลำบากในการจัดการ เงินก้อนอะไรที่เราหวังไว้ มันไม่ได้ เช่นวันนี้ไปทวงหนี้ใครก็ไม่ได้ ไปกู้เงินก็มีโอกาสยากที่จะผ่าน เตรียมตัวรับความผิดหวังด้านการเงินไว้ด้วยนะคะ และถ้าคุณต้องการจะลงทุนอะไรในตอนนี้ ขอให้ระงับไว้ก่อนค่ะ ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการลงทุนค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ดีเลยค่ะ คู่ของคุณจะใส่ใจคุณเป็นพิเศษ เข้ามาดูแลเอาอกเอาใจ หรือก่อนหน้านี้ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหากัน แนะนำว่าให้เปิดอกคุยกันนะคะ จะสร้างความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะ และก็ให้ระวังเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์กับคนรักของเรานะคะ เช่นแอบไปมีเล็กมีน้อยมีกิ๊ก ถ้าใครเป็นแบบนี้โอกาสที่จะถูกจับได้สูงมากๆเลยค่ะ ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสจะได้จะโดนนะคะ คบใครคุยกับใคร บอกได้เลยค่ะ ว่ามีโอกาสเสียตัวสูงมากเลยค่ะ ส่วนน้องๆหนูๆวัยรุ่นวัยเรียน ก็ขอให้โฟกัสในเรื่องของการเรียนก่อนนะคะ เรื่องความรักอยากให้พักไว้ก่อน เรียนให้จบ ทำอนาคตของเราให้ดีก่อนค่ะ สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนักค่ะ ให้ระวังแค่เรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ จากความซุ่มซ่ามของเราเอง เช่นการเดินไปชนโน่นชนนี่ ฟกช้ำดำเขียวอะไรประมาณนี้ค่ะ โชคลาภ ช่วงนี้โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เล่นแล้วมีโอกาสเจ็บตัวสูง แต่ถ้าใครชอบลุ้น ชอบความเจ็บปวดก็เชิญได้นะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 5 และเลข 3 ค่ะ